สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Paipai นะคะ วันนี้นะคะปายจะพาทุกคนไปไหนดูไหม ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราจะไป เกาะเกร็ดกันค่ะเดี๋ยวไปกันเลย
เราแวะซื้อของให้ขนมตามขึ้นเรือนะคะ ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ข้ามฟากมาแล้วนะคะ ซื้อตั๋วเรือรอบเกาะ สองตั๋วแล้วนะคะ ตั๋วใบละ70 บาทนะคะ เป็นรอรอบสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงเดี๋ยวจะเดินรอบนี่ก่อนแล้วค่อยมานั่งเรือนะคะตามมา
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินมาจนถึงจุดเด่นของ เกาะเกร็ดเลยนะคะ นี่คือเจดีย์เอียงนะคะ หรือว่าเจดีย์มุเตานะคะ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดเลยนะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะอยู่เราอยู่ฝั่งนู้นเราก็เห็นนะคะ ไปทางไหนก็เห็นเพราะว่าเด่นมากนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดไปจะลง detail ให้ทีหลังนะคะตามมาเลย
เนี่ยตัวเล็กหรือเปล่า เฮ้ยตอนนี้อายุเท่าไหร่18
20
ข้างหลัง18ก็จะเหลือ15
แซวเก่ง
ร้านนู้นคนนี้ขนมอร่อย ขนมไม้อร่อย
ขนมไม้คืออะไร
ขนมไม้อะ ตอนนี้นะคะปายก็พามาเดินเล่นรอเวลาขึ้นเรือรอบเกาะนะคะเขาก็ซื้ออันนี้มา ซื้อนี่มาด้วย รถ เข็นรถยากเลยอะ แล้วก็เดิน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  เดินไปหา ของกิน ลองแวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ ได้เลยจ้า ขนมตาลทับทิมกรอบลูกชิ้นนมสดสตรอเบอรี่นมสดจ้า มาเกือบสุดทางนะคะ ไม่สุดทางแต่สุดเกือบสุดตลาดแหละ จะเจอวัดไผ่ล้อมนะคะ ที่เนี่ยมีวัดเยอะนะคะ เหมาะแก่การมาทำบุญ มาหาขนม พวกขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยมาแบบเอาวิวบรรยากาศนะคะ แต่ก็จะค่อนข้างร้อน ร้อนมาก มีขนมมีอะไรขายหลายอย่างมาก ดีนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวก็นั่งเรือรอบเกาะไปบ้านขนม ต่างๆ เดี๋ยวต้องรอไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินเดินให้มันครบนาทีแล้วค่อยเดินกลับไปขึ้นเรือรอบเกาะค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ถ้าวัน อื่นๆวันธรรมดา เปิดแต่จะน้อยนะคะ คนก็จะน้อยเพราะว่าส่วนมากวันหยุดเขาก็จะมาเที่ยวกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ
กลับมาที่เดิมนะคะ ก็จะขึ้นเรือไปรอบเกาะ มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ ทุกคนจักรยานเช่าไปขับรอบเกาะได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ ไปขึ้นเรือรอบบ่าย 2นะคะ มันจะไม่ทันก็เลยไปเดินมาแล้วก็จะไปขึ้นเรือแล้วก็จะกลับเลยนะคะ เดี๋ยวรอไปขึ้นเรือก่อนนะคะแป๊บนึง
ร้อนไหม สำหรับจุดแรกนี้นะครับที่เราแวะจอดก็คือบ้านทำผ้าบาติกนะครับเรามีเวลา 20 นาที ไปเอาไว้ที่นั่งของเรือได้
ค่ะตรงนี้เรือพามาลงเป็นที่แรกนะคะ ก็คือ บ้านรัตดาบาติกนะคะ ที่นี่ก็จะทำผ้าบาติกนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แต่วิวสวยจัง
ใช่
วิวสวย
นี่ เรือที่เรามา
วิวสวยจังเฮ้ย
One eternity later.
ค่ะนี่ก็เป็นที่ที่สองนะคะ ที่เรือนั่งเรือรอบเกาะมานะคะ มาวัดแสงสิริธรรมนะคะ ให้เวลา 20 นาทีในการทำบุญแล้วก็หาข้าวกินนะคะ ที่นี่ก็จะมี ตลาดน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวดูเลยว่ามีอะไรบ้าง มาไหม อุ๊ย ทำไมฟันเป็นอย่างนั้นนะ
ปลาอะไรอ่ะ
ฟันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้เราก็จะไปให้อาหารปลากันนะคะ มีปลาสวาย อันนี้ปลาดุกปลาสวาย
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะปลาสวาย ใช่ไหมคะตะกร้อ
อืม
ตัวเบอเริ่ม
ไอ้ให้ฝั่งนี้มั้ง
ฝั่งนี้มีไหม ค่ะตอนนี้เราก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่สามเลยค่ะมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
ใส่นมได้ไหมคะ
ใส่ครับใส่ โอ้ย ร้อนๆอย่างนี้ หน้าแดงหมดแล้ว
One eternity later.
ตอนนี้ก็ถึงที่ที่3เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือบ้านขนมไทยนะคะ ก็จะมีขนมไทยขาย แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ของฟรีงานถนัด
เอามากินด้วยอยากกินกระ
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
One eternity later.
ค่ะ ตอนนี้ก็ลงเรือไปที่เรียบร้อยนะคะ มาที่เดิมนะคะวัดไผ่ล้อมนะคะ คือสามารถนั่งไปลงตรงที่ขึ้นที่เรือข้ามฟากเลยก็ได้ตรงเจดีย์นะคะ แต่ว่าปายจะเดินต่อนะคะ เพราะว่าตอนที่เดินยังไม่ได้ซื้อของนะคะ ก็เลยจะมาเดินต่อแล้วก็จะปิดคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้จะไม่ได้พูดเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงดังแล้วก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะให้ชมวิวแล้วก็ดูบรรยากาศไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด See First กดทุกอย่างให้ไปด้วยนะคะ สามารถติชมกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย